มาจะเป็นวงกลมที่ใหญ่ที่สุด
ครับ ปริง
จะเป็นวงกลมที่กินทุกคนให้ได้เลย
โอ้ย ไอ้
สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะครับ ก็ฝากกดไลค์กด sub กดแจ้งเตือนกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ทับหัววะ
เฮ้ยเขาสู้กันมานานแล้ว
อ๋อมันต่อยกูเฮ้ยอ่ะเหี้ย
เฮ้ย200,000
เมาส์กูไปไหนวะเนี่ยนี่
เขาเป็นยอดนักสู้กัน เกมนี้มึงต้องมาเล่นแล้วแหละ เขามีแต่ pro player เล่นกัน
ไอ้เหี้ยแม่งถึงไอ้กดชวนเลยเหรอ
เออ ต้องเข้ามา เกมนี้ pro player เขาเล่นกัน
เออกดชวนกูไปก็ได้
มา
แม่งกูยังมันอยู่เลยของกู
pro player เขาต้องเล่นกันเพื่อน
เออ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 กำลังไปกูกดไปแล้วมันไม่ไปอ่ะ
เกมนี้มันเป็นเกมที่เหมาะกับมึงมาก กูบอกเลย
อุ๊ยเชี่ย
คนที่ชอบเอาชนะอย่างมึง คนที่ชอบเอาชนะอย่างมึงต้องชอบเกมนี้ จะเป็นวงกลมที่ใหญ่ที่สุดให้ได้เลย
มั่วอีกแล้ว
โอ้โห AFK ไว้ป่ะน่ะพี่ชาย เป็นล้านขนาดนั้นน่ะ เป็นไงสุดยอดป่ะเพื่อน
ยัง มันไม่ไปอ่ะแต่มันไม่ไปอ่ะ
กด WASD
เดี๋ยวกู โอ้ยเชี่ยกูจะตาย เออ
ขอเร็วกว่านี้ ขอใหญ่กว่านี้ หุยจะขึ้น top five แล้ว
ครั้งกัน
จะขึ้น top five ของเซิร์ฟแล้ว จะขึ้น top five ของเซิร์ฟแล้ว ไม่รอดหรอก ไอ้หนุ่ม ไม่รอดหรอก
ไอ้เฮียบอกจะขึ้น top five เฮียอะไรมึงดูตรงนั้นดิ แม่งมันเติม VIP อ่ะนะยืนเฉยๆก็ได้แล้วนะไอ้ห่า กูจะเชื่อ
VIP ไง Pay to win ไง แค่ top five ไง ไม่ใช่ top 3
top ฟง top 30,000นะ
เออ แค่นั้นบอกเนี่ย 22,000
โอ้ยสัส
แค่ให้อยู่อันดับ4ก็เทปแล้ว เราไม่นับคนเติมอยู่ละ ต้องเก็บ200เลยเพื่อน ใครที่เข้ามาต้องโดนหมดอ่ะ อย่ามาเล่นกับไฟ ก็รู้มันไม่ดี มันจะมีพวกแบบว่าอยู่กลางวงที่แบบว่าได้แบบ ไอ้นี่เยอะๆอะที่เขาเล่นกับไฟกันอะ
ปล่อยเขาเล่นไป ไอ้พวกนั้นมันเดินไม่ไหวไง
เออ อ้วนเกิน ไม่ยอมลดน้ำหนัก
อืม เย้สนุกจังเลย
เย้หนุกโคตร หนุกจังเลย วู้ โอ้มีคนจะ มาเล่นกับไฟว่ะ ก็รู้มันไม่ดี
กู50,000แล้วเนี่ย
เฮ้ย อย่ามาเล่นกับไฟ มีคนเติม
หน้าต่างมันไม่ทันเดี๋ยวดีไหมเนี่ย ไปเติม
ใครเขาเติมกัน
อ๋อไอ้วงนี้คือที่มันกินนี่หว่า
ใช่
วง
มันมีคนเหลี่ยมอยู่ มันเล่นวงกลางอะพอเล่นวงกลางมันใหญ่สุดอะ โหวง2 ล้านพี่ชาย ไม่กะจะให้คนอื่นเล่นเลยเหรอ
นี่ไงมึงก็ กด QR
เติมเหรอ กี่กิโลบอกอะ
เออบอกเท่าไหร่วะ
ตก1 Robux ประมาณ3 Robux ประมาณ1 บาทมั้ง หลังแกเด็ก
ไม่ต้องดูว่ามันใช้กี่โล
แกล้งเด็ก รังแกเด็ก มี skill ปะ
เอ้ยเอ้ยเพื่อนกูแบบขึ้นอันดับอ่ะ
เอ้ยใช่เหรอ
เปล่าหรอกไอ้สองตัวนั้นมันออกไปแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> มันไม่เล่นเหรอ
เออ กูเห็นแล้วไอ้ตัวชื่อแม็กโดนัลอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
อย่างน้อยก็ขอเป็นที่สอง อย่างน้อยก็ขอเป็นที่สอง
ไม่อยากเป็นที่หนึ่งแล้วเหรอ
เออ
ทีหนึ่งไม่ไหวอ่ะ
เออ ฉันเต็มใจขอเป็นแค่ที่สามเฮ้ยมันมามึงข้างหลังอะเออ
มันจะกินมึงอ่ะ
เร็วโคตรให้กูกินคนหนึ่งคนเดียวก็พอ เฮ้ยมันเป็นว่ะ มันแอบเข้าหลืบว่ะ โอ้โหโว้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  มีคน AFK ว่ะ
เฮ้ยทำไมมันมาหลังมันแซงกูแล้วว่ามันเติมเหรอไอ้เหี้ย
เติม มีพวกเติมทั้งนั้นแหละ
สัส
เกมแห่งการเติม
ชิบมันเก็บโคตรไวเลยมันเก็บโคตรไวเลยดูดิ
เฮ้ย
มันขึ้นหลักพันเลยนั่นน่ะขึ้นทีเก็บหลักพันเลยอ่ะดูดิ
ไฟ มันอยู่ตรงกลางอะดิ
ดูดิ นั่นน่ะผู้หญิงอ่ะ เมอร์ลินการดาเมอร์ลิน
เออ ถ้าเกิดตีคนอื่นมันจะขึ้นเร็วอะดิ ถ้าเราเล่นสาย
มันมีใครให้ตีอะมีอยู่แค่นี้มันยังไม่ตีกันเลยไอ้เหี้ย
ตีเนี่ยกูอยู่กลางวงเนี่ยตีเพื่อนรัวๆเลย หลายคนละ
โอ้ย
มีคนยอมแพ้ <laughs>
อะไรเพื่อน
บท แกล้งเพื่อนแกล้งเพื่อน มันต้องสู้กับคนอื่นว่ะมันถึงจะได้แบบ คุ้ม
สู้เลย
เฮ้ย
กูกด auto farm แล้ว
ดูมึงมันอยู่นะ
มันดิ
ดูมันอยู่นะเพื่อน
มันดิกูกด auto farm อ่ะมันจะ
เฮ้ยมีคนออก auto farm มันจะหนีปะ
มันจะไม่สู้กับคนอื่น อ้าวกูโดนแดก แต่คนอื่นมันสู้กู
มาเป็นอาหารให้เถอะ เพื่อการเป็นที่หนึ่ง เฮ้ยอีก 2,000 จะกินไอ้หมอนั่นได้แล้ว
มึงไปแดกไอ้ตัวไอ้ดำเร็วไอ้ดำอ่ะไอ้ดำมันแดกกูไอ้เหี้ย
เออกำลัง มันเหลี่ยมเหรอ
เออมันแดกกูไอ้เหี้ยอยู่ดีแม่งมาแล้วก็แดก
โดน รังแกเพื่อเราเหรอ เฮ้ยกูต้องขึ้นเป็นที่สองของเซิร์ฟว่ะ ที่หนึ่งไม่นับอยู่ละ เล่นแล้วขนาดนั้น เรายังไม่สู้เรายังไม่สู้นะ
กูเจอเกมดีอ่ะมึง
เออกูขอเป็นที่สองของเซิร์ฟก่อน เฮ้ยมันออกว่ะโอ้โห พี่ชาย
เออ
โคตรสุด
โคตรกากอะ
โอ้ยเซ็งโคตร เล่นแบบนี้ผมก็ร้องไห้ดิ ไม่ไปหรอก ผมจะไปรังแกคนที่เลเวลน้อยกว่า ผมมันตึงอยู่ละ อย่าบอกนะว่าออกเหมือนกัน จะเป็นที่สองของเซิร์ฟให้ได้ ไม่กล้าว่ะ ไอ้หนุ่มคนนี้มันอยู่เป็นว่ะ เดี๋ยวก็กดคูณ2เลยเดี๋ยว
เพจคืออะไรวะ เพจเพื่อนเหรอ
เฮ้ยมันกดออกเลย โคตรเหลี่ยม
อืม
นี่ 3 ดาวนั้นจะต้องเป็นของฉัน
เจ้าเจ้า
ทำเป็นยงเป็นแย่งกัน โดนทั้ง3คนนั่นแหละไม่ต้องกลัว
อ่ะไอ้เหี้ยอยู่ดีแม่งไกลเฉย
เฮ้ย ที่2แล้วว่ะมึง โคตรตึง
เชี่ย
เชีย
เกินไปปะ
ที่2ของเซิร์ฟ มีเซิร์ฟเดียว
อ๋อมันอยู่ที่ที่เหรอ
อ๋อ ซื้อได้นะ
ที่
อันนี้ซื้อ1 ล้านได้นะ ถ้าซื้อ1 ล้านนี่ 2,000 Robux นะ มันจะเข้าไปใกล้ทำไมเนี่ย ไม่เข้าใจเลย ออก เป็นที่2ของเซิร์ฟแล้ว พอใจละ
โอ้
Memories die out too hard.